โยโยโยสระโอโยโยเจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่แต่ว่าบองไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บองไม่หนีไปเที่ยวเหรอ มาพร้อมคุณครูเลย
บองตั้งใจมาเรียนกับคุณครูก่อนค่ะเรียนเสร็จแล้วบองจะไปเที่ยวทะเล
ไปทะเลอีกแล้ว จะไปกับใครอีกล่ะทีเนี้ย
นั่นแหละค่ะคุณครูยังไม่ได้พาบองไปเที่ยวทะเลเลยนะคะไปแต่กับเพื่อนๆไม่พาบองไปด้วย
พาไปไม่ได้ เพราะตัวบองอะมีแต่ไฟ ถ้าโดนน้ำเป็นยังไงคะช็อตตายเลยทำยังไงล่ะทีเนี้ย บองอะต้องอยู่บ้านนะ บองเฝ้าบ้านนะ
จริงๆบองก็ชอบอยู่บ้านนั่นแหละ
ให้บองเป็นคนเฝ้าบ้าน
เป็นคนเฝ้าบ้าน
มาเรียนกันดีกว่า แต่มีอย่างหนึ่งคุณครูจะบอกอะไรบองรู้ไหม ตอนนี้น้องป.1 เขามีบองเป็นของตัวเองหลายคนแล้วนะคะ
เขามีบองเป็นของตัวเองแล้วเขาจะมาดูบองที่นี่อีกไหมล่ะคะ
มาดูสิคะ เพราะว่าน้องป.1 ก็อยากให้บองสอนบองของน้องป.1 ให้อ่านเก่งๆเหมือนบองไง ไหนบองลองบอกสิว่าถ้ามีบองอยู่ที่บ้านแล้วต้องทำยังไงกับน้องบองของตัวเองบ้าง
น้องบองชอบอ่านหนังสือค่ะถ้าใครมีน้องบองเป็นของตัวเองต้องพาน้องบองฝึกอ่านหนังสือทุกวันเลยนะคะน้องบองชอบชอบ
งั้นตอนนี้คุณครูสอนอ่านก่อนนะ บองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะ
บองไปก่อนนะคะ
อ้าวบองไปแล้ว วันนี้มาเรียนกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะเรียนสระอะไรกันนะ วันนี้เราจะเรียนคำที่ผสมด้วยสระโอ แล้วมีตัวสะกด มาดูกระดานกันเลยนะ เอากระดานขึ้นมาค่ะ ขอกระดานหน่อย กระดานขึ้นมาแล้ว มาดูสระโอกัน แบบนี้เรียกว่าสระโอ ใครลืมแล้วบ้างคะ สระโอตัวโตโต สระโอมันตัวสูง สระโอต้องตัวสูงกว่าพยัญชนะนะคะ เวลาเขียนเนี่ยสระโอต้องตัวสูงกว่าพยัญชนะสระโอจำง่ายมากเลยสระโอออกเสียงเหมือนตัวโอในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ตัวโอสระโอ ใครลืมแล้วบ้างเนี่ย ไม่ลืมนะสระโอง่ายนิดเดียวมาดูสระโอ ตอนที่มันไม่มีตัวสะกดมันก็จะยืนอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ตัวโตโตยืนอยู่สูงเลย สูงกว่าตัวอื่นๆเลยใช่ไหมคะสระโอไหนลองใส่พยัญชนะเข้าไป แบบนี้สะกดว่ากโอโก ขอโอโข คอโอโค ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่พยัญชนะเข้าไปล่ะสระโอจะเปลี่ยนรูปไหมสระโอจะล่องหนไหมสระโอจะเป็นยังไงนะเหมือนสระเอะเหมือนสระอะหรือเปล่ามาดูกันมาดูกันเอามาคำที่หนึ่งตัวอย่างคำที่หนึ่งนะคะ บอโอโบใส่กอไก่เป็นตัวสะกดเข้าไปข้างหลังสะกดว่าบอโอกอโบบอโอกอโบ สระโออยู่ที่เดิมไม่ต้องแปลงร่างไม่ต้องล่องหนอยู่ที่เดิมนะคะสระโอ สระโอจำได้ง่ายๆนิดเดียวจำได้นะคะสระโอบอโอกอโบอ่ะมาฝึกอ่านกันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่แม่กกนะคะแม่กกสะกดด้วยกอไก่เหมือนเดิมวันนี้อ้าวมาทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นกอไก่ในวันนี้เพราะว่าแม่กกไม่ได้มีเฉพาะกอไก่นะคะแม่กกเนี่ยมีตัวอื่นๆด้วยแต่ตอนนี้เราเรียนแบบเบื้องต้นนะคะคุณครูก็เลยเอาแม่กกเป็นกอไก่ก่อนนะอ่ะมาเริ่มต้นที่แม่กกที่สะกดด้วยกอไก่นะมาคำที่หนึ่งค่ะสะกดพร้อมกัน บโอกโบกบโอกโบกโบกอ้าวคำต่อไป สอเสือสะกดว่าสอโอกโศกสอโอกโศกโศกคำต่อไปพอพานสะกดยังไงคะพอโอกโพกพอโอกโพกโพกได้นะคะแม่กบผ่านไปอ้าวต่อไปดอโอดอโดดดอโอดอโดดโดดโดดได้นะคะคำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกันขอโอดอโขดขอโอดอโขดโขดโขดหินโขดได้นะคำต่อไปสะกดค่ะสะกดพร้อมกันพอโอดอโพดพอโอดอโพดโพดข้าวโพดได้นะคะอ่ะไปต่อกันคำต่อไปเลยสะกดพร้อมๆกันอย่าให้คุณครูสะกดอยู่คนเดียวนะนักเรียนต้องช่วยสะกดด้วยนะอ่ะสะกดพร้อมกันค่ะอโอบโอบอโอบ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 ได้นะอ่ะไปคำต่อไปชอโอบโฉบชอโอบโฉบโฉบคำต่อไปค่ะขึ้นมาเลยมโอบโมบมโอบโมบโมบได้นะคะผ่านคำต่อไปกันเลย สะกดพร้อมกันค่ะกโองโกงกโองโกงโกงโกงคำต่อไปผอโองโผงผอโองโผงและคำต่อไปค่ะยอโองโยงยอโองโยงโยงโยงได้นะไม่ยากใช่ไหมคะแต่อย่าลืมว่าต้องสะกดพร้อมๆคุณครูนะคะอย่าให้คุณครูสะกดอยู่คนเดียวช่วยกันนะช่วยกันอ่ะพร้อมคำต่อไปขึ้นมาสะกดว่าจอโอมโจมโจมโจม คำต่อไปค่ะ ขอโอมโขมโขมโขมคำต่อไปฟอโอมโฟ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 มได้นะคะเอาไปที่คำต่อไปเลยคำต่อไปสะกดพร้อมๆกันค่ะ ปอโอนอโปนปอโอนอโปนโปนโปนคำต่อไป หอโอนอโหนหอโอนอโหนโหนโหนคำต่อไปค่ะฟอโอนอโฟนโฟนโฟนต่อคำต่อไปสะกดด้วยยอยักษ์สะกดยังไงดอโอยอโดยดอโอยอโดยโดยคำต่อไปหอโอยอโหยหอโอยอโหยโหยโหยและคำสุดท้ายคำสุดท้ายสะกดว่าชอโอยอโชยโชยโชยกลิ่นหอมโชยได้นะคะไปได้เรียบร้อยฝึกสะกดกันแล้วแบบหนึ่งพยางค์ต่อไปมาสะกดกันแบบสองพยางค์ดูบ้างพร้อมนะขึ้นมาเลยคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ กรอะกระถอโอนอโถนกระโถนกระโถนกระโถนได้นะเรียบร้อยนะได้นะเอาผ่านไปคำต่อไป ดอโองอโดงไม้เอกโด่งดออะงอดังโด่งดังโด่งดังได้นะคะโด่งดังไปได้คำต่อไป นออีวอนิ้วไม้โทนิ้วปอโองอโปงไม้โทโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งได้นะคะนิ้วโป้งไปได้คำต่อไปลออูกอลูกปอโองอโปงไม้เอกโป่งลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งได้นะไปได้คำต่อไปสะกดพร้อมกัน รอโองอโรงรอแอมอแรมโรงแรมโรงแรมโรงแรมได้ไปได้คำต่อไป หออีวอหิวหอโอยอโหยหิวโหยหิวโหยหิวโหยได้นะคะคำต่อไปค่ะ บอโอกอโบกมออือมือโบกมือโบกมือโบกมือได้นะคะต่อไป ขออาวอขาวไม่โทข้าวพอโอดอโพดข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดได้นะคะคำต่อไปค่ะ ตออะดอตัดฟอโอมอโฟมตัดโฟมตัดโฟมตัดโฟมและคำสุดท้ายคำสุดท้ายสะกดพร้อมๆกันจอโอมอโจมตออีตีโจมตีโจมตีได้นะคะโจมตีโจมตีเรียบร้อย10คำอีกหนึ่งรอบแบบไม่ต้องสะกดอ่านคำละกี่ครั้งคะคำละ3ครั้งพร้อมนะอ่านพร้อมๆคุณครูรอบนี้ไม่ต้องสะกดมาขึ้นมาเลยคำที่1กระโถนกระโถนกระโถน โด่งดังโด่งดังโด่งดัง นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง โรงแรมโรงแรมโรงแรม หิวโหยหิวโหยหิวโหย โบกมือโบกมือโบกมือ ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ตัดโฟมตัดโฟมตัดโฟมและสุดท้าย โจมตีโจมตีโจมตีได้นะคะเรียบร้อย
มาแล้วค่ะคุณครู
เมื่อกี้ฟังอยู่หรือเปล่าคะคุณครูสอนสระอะไรหรือว่าแอบหลับอยู่
ฟังอยู่ค่ะสระโอตัวโตโต
วันนี้บองอยากเป็นสระโออีกไหมล่ะวันก่อนอยากเป็นสระโอล่องหนได้แต่สระโอล่องหนไม่ได้
แต่สระโอตัวโตโตนะคะคุณครู
สระโอตัวโตโตอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้บองอ่านอีกดีกว่า
น้องคนไหนที่มีบองเป็นของตัวเองอย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองอ่านเยอะๆนะคะ
งั้นบองมาสอนน้องป.1 อ่านก่อนน้องป.1 จะได้ไปสอนน้องบองของตัวเองต่อนะเอาคำนี้อ่านว่าอะไรคะน้องบอง
อ่านว่ากระโถนค่ะ
เอาคำต่อไปค่ะ
ว่าโด่งดังค่ะ
เอาคำต่อไป
นิ้วโป้ง ลูกโป่ง โรงแรม หิวโหย โบกมือ ข้าวโพด อ่านว่าตัดโฟม โจมตี
โอ้โหบองเก่งอ่านได้ครบเลยอย่าลืมนะคะอย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองด้วยให้ฝึกอ่านเยอะๆนะจะได้เก่งเหมือนน้องบองตัวนี้
ลืมสอนน้องบองของตัวเองด้วยให้ฝึกอ่านเยอะๆนะจะได้เก่งเหมือนน้องบองตัวนี้
แล้วน้องบองนี่เขาเรียกเป็นตัวหรือเป็นคนดีล่ะ
ให้คุณก็ได้ค่ะคุณครูแล้วแต่คุณครูจะเรียกเลยคุณครูขาคุณครูขาตอนอยู่บ้านน่ะน้องป.1เขาอ่านหนังสือกันหรือเปล่าคะ
นั่นสิคุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่บ้านแล้วน้องป.1เปิดหนังสืออ่านเองหรือเปล่านะ
น้องป.1ค่ะน้องป.1อย่าลืมอ่านหนังสือทุกวันนะคะวันละนิดก็ได้ไม่อย่างนั้นจะอ่านหนังสือไม่ออกบองช่วยไม่ได้นะ
บองช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้นะ
บองช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ต้องอ่านเองใช่ไหมคะหนังสือถ้าอยากอ่านได้ต้องอ่านเอง
ใช่ไหมหนังสือถ้าอยากอ่านได้ต้องฝึกอ่านเองแต่มาฝึกอ่านกับคุณครูแล้วก็บองบองได้นะ
บองบองชอบอ่านหนังสือวันนี้จบแล้วค่ะบอง
เร็วจังนะคะคุณครูบองเพิ่งมาแป๊บเดียวเองโอโยโย่สระโอโยโย่เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ น้องป.1ลืมกันหรือยังคะเจ้าช้างจัมโบ้เราท่องกันทุกวันเลยตอนแรกๆอะสระโอสระโอเจ้าช้างจัมโบ้
เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นอะไรคะ
ช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่
พอแล้ววันนี้เยอะแล้วพูดเยอะแล้วพูดมากแล้วไปได้แล้วลาน้องป.1ก่อน
นี้บองกับคุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมสอนน้องบองของตัวเองอ่านหนังสือด้วยนะใครยังไม่มีน้องบองของตัวเองก็อย่าลืมมาดูบองตรงนี้นะบองมาทุกวันเลย
บองจะมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้บองกับคุณครูไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อ้าวไปแล้วไปแล้วไปก่อนนะคะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก่อนนะคะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะเจอกันนะ
เจอกันนะ คุณครูขาคุณครูขาป.1เขามีบองเป็นของตัวเองกันหมดแล้วเหรอคะ
ก็ไม่ได้มีทุกคนบางคนเขาก็มีบางคนเขาก็ไม่มี
ถ้าบองกลัวเขามีบองเป็นของตัวเองแล้วเขาจะไม่มาดูบองนะสิคะ
มาสิเพราะว่าบองอ่ะต้องสอนน้องบองของน้องเขาด้วยนะทุกวันเลยส่วนน้องป.1ที่เขาไม่มีน้องบองเขาก็มาดูบองไง
งั้นบองดีใจที่น้องป.1มาดูบองบองอยากเจอน้องป.1ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูให้เจอน้องป.1ทุกวันเลยตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมบองมาดูเองก็ได้นะ